สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็ยังนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ในการปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใดนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะลงกันไปในพื้นที่ใดเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 2 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสานะคะ ร่วมกับเทศบาลตำบลเหล่าปอแดง ดำเนินงานตามโครงการกองบัญชาการกองทัพไทย ช่วยเหลือประชาชน มอบผ้าห่มเครื่องกันหนาวจำนวน 50 ชุด ให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง ที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาว เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นการสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย ป้องกันการเจ็บป่วย ในพื้นที่เทศบาลตำบลเหล่าปอแดง ตำบลเหล่าปอแดง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชน เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ และมอบความห่วงใยในการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ในพื้นที่ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ ศาลาประชาคมบ้านยางคำ หมู่ 6 ตำบลอุ่มเม่า อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด-19 แค่เพียงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันของทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด นั่นก็คือการเว้นระยะห่างไม่เข้าไปอยู่ในสถานที่แออัด สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน หมั่นล้างมือบ่อยๆ และหมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และอย่าลืมแพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน QR Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก เมื่อท่านนะคะได้เข้าไปใช้ยังสถานที่สถานบริการต่างๆ นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ